ครับผมวันนี้ก็จะพามาเช็คปั๊มลมนะครับ ปั๊มคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น มีหัวปั๊ม2ตัว มอเตอร์2ตัวนะครับ ตัวนี้ ปั๊มตัวนี้จะเงียบมากเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่า มอเตอร์ตัวนี้ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่ทำงานนะครับ เหมือนจะออกตัวได้แต่ไม่ออกนะครับ ยึกยึกยักยักนะครับ ผมก็เลยมาเช็คที่คาปานะครับ คาปามาเช็คดูนะครับ เช็คคาปาดูก่อนนะครับ ตัวนี้คาปามันอยู่ที่ 20 ไมโครนะครับ 20 ไมโคร ตอนนี้เราวัดได้ 16 นะครับ 16 ก็ยังน้อยอยู่นะครับ นี้ผมก็เลยสลับนะครับ สลับเอาคาปา ลองนะครับ วิธีลองแล้วก็สลับ มันมีคาปาอยู่2ตัวนะครับ มีคาปาอยู่2ตัว มันจะแยกกันนะครับ ฝั่งละตัวนะครับ 20 ไมโครเท่ากันนะครับ วิธีลองวิธีเช็คแล้วก็ ถอดคาปามาเช็ค มาสลับนะครับ ตัวหนึ่งผมวัดได้ 20 ไมโคร อีกตัวหนึ่งวัดได้ 16 ไมโครนะครับ ผมก็เลยเอาตัว 20 ไมโคร ตัวที่ใช้ได้นะครับ สลับมาหาปั๊มอีกตัวที่มันออกตัวไม่ได้นะครับ สลับมาปรากฏว่า ออกตัวไม่ได้เหมือนกันนะครับ ออกตัวไม่ได้เหมือนกัน แต่เอาตัวที่ 16 สลับมาใส่ ออกตัวได้นะครับ ออกตัวได้ใช้ได้ แต่ตัวนี้ ตัวที่เขาบอกว่าออกตัวไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับ พอสลับไมโคร เอาคาปาสลับมา 20 ไมโครก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ทีนี้ น่าจะเป็นที่มอเตอร์ช็อตรอบนะครับ มอเตอร์ไหม้มอเตอร์ช็อตรอบ เพราะว่า มันวัดมันก็ขึ้นนะครับ เราวัดเราบางทีเราวัดไม่รู้นะครับ เราวัดมันขึ้น เหมือนมันจะออกตัวแต่ไม่ออกตัว พอเสียบไปสักพักหนึ่งมันร้อนนะครับ มันออกตัวได้แป๊บเดียวนะครับ หมุนได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ร้อนนะครับ พอร้อนแล้วก็หยุดไปเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นช็อตรอบนะครับ มอเตอร์ช็อตรอบ เราวัดไม่รู้ครับ วัดแล้วมันก็ขึ้นค่าโอห์มมันขึ้นได้นะครับ วิธีเช็คอินก็คือถอดออกมาพันใหม่นะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาพันใหม่ เราวัดมันก็ขึ้นนะครับ วัดก็ขึ้นกันหมดนะครับ วัดค่าโอห์มก็ไม่รู้นะครับ วัดค่าโอห์มก็เท่ากันนะครับ 2ตัวนะครับ วัดค่าโอห์มก็ บางทีเราวัดค่าโอห์มเราไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีทางเดียวคือถอดมอเตอร์ออกมา แล้วก็พันขดลวดใหม่นะครับตัวเนี้ย วิธีเช็คนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็น2ตัวอย่างนี้เราก็สลับนะครับ สลับคาปานะครับ ลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ สลับคาปาลองดู แล้วก็เราค่อยสรุปนะครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ไหม้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าสลับคาปาแล้วนะครับ ส่วนมากที่จะเสียที่เสียมานะครับ มอเตอร์แบบนี้นะครับ บางทีมีมอเตอร์มาตัวเดียวนะครับ ก็คือมันจะมีตัว เขาเรียกอะแมลงชนิดหนึ่งนะครับ มันจะไปทำรังใส่ตรงนี้นะครับ เป็นรังดินนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะไปขัด มันออกตัวไม่ได้นะครับทำให้คาปาเสียนะครับ สาเหตุหลักๆที่เคยเจอนะครับ ครับตัวนี้ก็ฟันธงไปเลยนะครับ มอเตอร์ไหม้ตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งใช้ได้นะครับ ถอดมอเตอร์มาพันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ